ก็เชิญชวนครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านบ้านหนองบุรีหรือหมู่บ้านที่ใกล้เคียงนะครับมารับชมรับเชียร์ครับฟุตบอลรายการหนองบุรีครับครั้งที่1ครับ แล้วก็ในวันนี้ก็ถึงในรอบน็อกเอาท์แล้วครับคือรอบ16ทีมสุดท้ายนี่คือคู่แรกทั้ง2สนามครับถ้าใครชนะจะเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายไปนะครับเรา ใกล้ เข้าเส้นชัยเข้าว่าแล้วนะครับแม่ ใครจะเข้าชิงใครจะได้แชมป์ในรายการนี้ครับมาชมมาเชียร์ครับในวันนี้รู้แน่นอนครับว่าแชมป์คือใครฮะ เชิญเลยครับเจอตัวผู้เล่นครับ เดี๋ยว ในการบรรยายผมขอไปลง detail ในสนามที่1นะครับ รู้สึกว่า
พี่บอมกำลังมาว่ะ
ทีมงานของ
ใจเย็นใจเย็น
หนองกระทิงนี
พี่บอมกำลังมา
่ มาดีเหลือเกินครับมาเป็นที่1ของสายครับนี่
ที่นี่
โอ้
อันนี้เรากำลังจะ
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบเลย
เอาละครับสัญญาณนกหวีดเจ้าแจ็คใส่ขวาโอ้โหยังไม่ได้ครับเป็นบอลเก็บได้ครับของด้านทีมงานของคอแข็ง FC แล้วก็ตีบอลมาทางด้านซ้ายให้มาที่ผู้เล่นหมายเลข88ครับนี่อย่างทางด้านทีมงานของ โอ้นี่ไม่ได้ลงรายชื่อมานะครับขอประทานอภัยฮะ นักเตะท่านใดที่ยังไม่ได้ลงรายชื่อก็ มาเขียนให้ได้นะครับสตาฟโค้ชหรือว่าผู้จัดการทีมนะครับ หรือว่ายังไงก็ เพิ่มตัวยังไงก็มาบอกกันได้ทีมงานฝ่ายจัดด้วยนะครับ เอาละครับต่อมาครับเป็นลูกฟรีคิกครับของด้านทีมงานของคอแข็ง FC แล้วใส่ขวาลูกนี้ครับโอ้โห บอลถึงครับคานออกไปเยอะครับเป็นบอลนักเตะเขตประตูครับของด้านทีมงานของหนองกระทิง FC ฮะ ส่วนสนามที่2ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญเลยนะ เป็นด้านทีมงานของไร่กฤษดาบายซอแบมครับ มาเป็นที่2ของสายครับนี่เจอกับทางด้านหนองขนาง FC ที่1ของสายครับมันเช่นเดียวกันครับในสนามที่2ครับรักใครเชียร์ใครก็เชิญชมได้เลยนะครับทั้ง2สนามครับนี่
เรียบร้อย
โอ้โหแล้วใส่ขวาลูกนี้ครับโอ้โหดีเหลือเกินครับผู้รักษาประตูยังเซฟไม่ได้ฮะ โอ้โห
กำลังแข่งตัว จ้าตัวหลังเลยจ้า
เอาละครับบอลเริ่มเล่นมาครับในสนามที่1ครับยกยาวให้เพื่อนในแดนหน้าครับที่ผู้เล่นหมายเลข97ครับนี่พยายามจะนั่นเจ้าเมฆโอ้ เดินบอลออกข้างไปครับเป็นบอลทุ่มมาจังหวะนี้ ของที่ด้านทีมงานของคอแข็ง FC ครับและทุ่มกลับมาที่ผู้เล่นหมายเลข6ครับอย่างนั้นเจ้าทีมกับทีมชัยครับให้มาแล้วก็เจ้าทีมอีกครั้งหนึ่งและลำเลียงบอลมาและคืนหลังที่ผู้รักษาประตูครับ ย้อนกลับไปครับมาบอลมันตันครับเอาละครับโยกยาวเพื่อนในแดนหน้าที่กัปตันทีมได้ไม่ได้ยังไม่ได้ก็บอลหลุดออกข้างไป แล้วเป็นบอลทุ่มเข้ามาครับแล้วของทางด้านไปแล้วซ้ายจีไปแล้วครับเพราะนั้นน้องก็ทิ้งยกยาวให้เพื่อนแล้วก็โอ้โห จังหวะสุดท้ายสกัดบอลออกไปได้ฮะเอาเลยครับเป็นลูก corner kick ครับของด้านทีมงานของหนองกระทิง FC โอ้มาดีเหลือเกินครับสำหรับทางด้านทีมงานของหนองกระทิง โอ้ เอาละครับตัดมาครับเป็นลูก corner kick ครับในจังหวะนี้ครับของด้านทีมงานของหนองกระทิง FC ครับ
เคยยินสายขวา
แล้วก็มองเพื่อนวนมาเลยยัดขวาโค้งนี่โอ้โห บอลมันแรงเกินไปครับโค้งไม่ได้เท่าไหร่ครับผู้เล่นหมายเลข18ครับแล้วนั่นเจ้าจาครับนี่ โอ้โห
สวยจ้าสวย
เอาละครับได้ทักทายแล้วครับของด้านทีมงานของหนองกระทิง FC แต่บอลยังไม่เป็นตรงกรอบครับบอลหลุดออกหลังไปครับบอลตั้งแต่จะเคประตูครับของด้านทีมงานของคอแข็ง FC
จ้าตัวหลัง
เอาแล้วก็เดินบอลมาครับของด้านคอแข็ง FC ด้านเจ้าทีมทางด้านซ้ายทีมกับทีมชัยครับตีบอลออกมาทางด้านขวาแล้วเราบอลโยนให้เพื่อนยังไม่ได้บอลตีที่ผู้เล่นหมายเลข19ครับนี่ ไปต่อแล้วครับยัดเข้ามาตรงนี้ก็ โอ้ไม่ดีเท่าไหร่ครับแล้วด้านเจ้าทิวอะ
ดูคนดูคนดูคนเฮ้ย
สวัสดีทีมงานน้องเกลด้วยนะเตะในคู่ที่2ครับเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับสำหรับทางด้านทีมงานน้องเกลครับ เอาละครับต่อมาครับเป็นลูกฟรีคิกครับของด้านทีมงานของหนองกระทิง FC โอ้โห เอาละครับ มาดูว่าจะมีลูกสูตรหรือว่ายิงโดยตรงครับสำหรับทีมงานของหนองกระทิง หนองกระทิงนี่ทีมงานมีเดียมาครบเลยครับตั้งแต่ตากล้องไลฟ์สดครับ โอ้โห สวัสดีผู้ชมผู้เชียร์ในไลฟ์สดด้วยนะครับของทีมงานของหนองกระทิง FC ครับ เอาละครับบอลตัดได้ครับคอแข็ง FC ครับโคกบอลเลือกขวาลูกนี้ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ครับบอลเก็บได้ครับของด้านทีมงานของคอแข็งมาที่ด้านเจ้าทีมตีบอลมาทางด้านซ้ายและจังหวะนี้ก็ฟาวล์ขอโทษเพื่อนด้วยครับผลมากครับ
จ้าต้องเข้าไปจ้านี่เบิ้งตัวเจ้าของนี่
เจ้าทีมครับโยกยาวให้เพื่อนในแดนหน้ายังไม่ได้ครับบอลยังเก็บได้ที่เจรันเจ้าเมฆมาเข้าขวาลองยังไม่ได้บอลมาน้องกระทิงเอาบอลตัดได้แล้วโอ้โหย้อนหลัง บอลบอยครับส่งบอลให้ด้วยฮะ บอลบอยครับเดี๋ยวนักเตะครับถ้าบอลมันออกไกลก็เรียกลูกฟุตบอลได้เลยนะครับ เดี๋ยว เอาให้โอเคครับขอบคุณมากครับบอลบอยเตรียมเก็บบอลเลยครับ เอาละครับบอลเล่นสั้นมาที่ทางด้านซ้ายครับนี่ และตีบอลมาซ้ายผ่านเลยครับให้มาในแดนกลางยังไม่ผ่านบอลยังได้ทุบอยู่ครับในจังหวะนี้ครับทางด้าน เจ้าทิวครับทุบมาในแดนกลางนั่นคือที่กัปตันยกยาวลูกนี้ก็มีแรงครับบอลหลุดออกข้างไปฮะ เป็นทางด้านกัปตันท็อปครับโอ้ ทั้งสองสนามก็ยังเสมอกันอยู่ครับตอนนี้ฮะ
ดูเบอร์97เนี่ย
แล้วทุ่มไปลูกนี้ก็ มีแรงก็โคบอล ออกข้างอีกครั้งหนึ่งครับ ยังได้ทุ่มอยู่ครับสำหรับทีมงานของท่านคอแข็ง FC แล้วบอลทุ่มยาวมาก็ไม่มีอะไรครับบอลเข้า2 ผู้รักษาประตูแล้วบอลมาสวนได้ไหมยังไม่ได้บอลเก็บได้ครับเพราะนั้นทีมงานอย่างเจ้าเมฆใส่ขวา หัวจารีครับปัดฟาวลูกนี้ครับไม่งั้นโดน โอ้หวนเข้าไปแล้วครับจังหวะนี้ครับเอาแล้วก็เป็นลูกฟรีคิกครับของทีมงานของคอแข็ง FC
ใจนักแข่งอยู่ที่มันกันดิ กระโดดเลยนะแข่งเลยวะ รอบสี่ คุมกลางคุมกลาง ต้นสั่งกระเพงไอ้ต้น
บารูโรฟรีคิกลูกนี้ครับ
เบอร์5เฮ้ยเบอร์5เฮ้ย เร็ว คิวซ้ายเดี๋ยวเที่ยว
และสัญญาณนกหวีดหลอกมาเจ้าเมฆปั่นขวาเรียบยังอยู่เคลียร์มาโอ้ เอาแล้วก็บอลเก็บได้ครับคอแข็ง FC ครับหวดยาวขึ้นมาในแดนหน้าบอลเก็บได้ที่กัปตันท็อปมาให้มาดีในด้านเจ้าทีมได้ไม่ได้ยังไม่ได้ครับบอลหลุดออกข้างไปครับเป็นบอลทุ่มครับของด้านหนองกระทิง เอาละครับน้องกระทิงครับนี่ ต้องขึ้นนำก่อนแล้วครับเพื่อหาเส้นทางการเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปครับเอาละครับตีบอลมายังไม่ผ่านทางด้านทีมงานของคอแข็ง FC ครับ ไอ้บอลออกข้างไปฮะ เอาละครับทุ่มยาวแล้วโค้งลูกนี้ก็เฉียวมาครับกับพี่ตันบอลเก็บได้ครั้งหนึ่งครับก็ได้ทีมงานของหนองกระทิง FC ใส่ขวาหูขวาอีกครั้งหนึ่งเอาละครับสวนได้ไหมยังไม่ได้ครับตีบอลมาทางด้านขวายังไม่ผ่านทางด้านเจ้าทีมครับบางบอลออกหลังไปครับ ยังดูเชิงกันอยู่ครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับทั้งสองสนามนะตอนนี้ครับ
จ้าตัวหลังอะจ้า
เอาเลยครับหวดยาวมาครับคอแข็ง FC เอาบอลลงได้ไหมได้ครับเจ้าเมฆครับให้มาขวาแล้วให้ขวาอีกครั้งหนึ่งครับบอลมาที่กับอาจารย์ท็อปมาที่เจ้าเมฆกระโดดบอลในเพื่อนที่บอลเล่นหมายเลข 88 แล้วยังดึงบอลได้อยู่
จ้าลงไปวะจ้าลงไป
แล้วก็โอ้โห หรือว่าจบยังไม่ได้ครับเอาเลยครับบอลยกยาวมายังไม่ผ่านที่บ้านของหนองกระทิงส่วนได้ไหมไม่ได้บอลมาแล้วนี่ โอ้ยิงพร้อมกันเลยครับจังหวะนี้ครับโอ้ ไล่กฤษดาครับเหลือจะเชื่อครับขึ้นนำทางด้านหนองขนาง FC ครับ1-0ครับ โอ้ เอาละครับไล่กฤษดาบายซอแบมครับขึ้นนำทางด้าน หนองขนาง FC ครับ1-0ครับส่วนทางด้านทีมงานของหนองกระทิงครับตามหลังของทางด้านคอแข็ง FC ฮะ1-0เช่นเดียวกันครับโอ้ เอาเลยครับความประทับใจมันจะเกิดขึ้นแล้วครับเมื่อมีประตูแรกออกมาครับแม่ทั้งสองสนามครับยิงพร้อมกันเลยครับในจังหวะนี้ฮะเอาละครับบอลลำเลียงมาใหม่ครับของทางทีมงานแล้วก็โอ้โห มันทั้งสองสนามเลยฮะ ไปแล้วอาจารย์ลี่ให้มาโอ้ยังไม่ได้แล้วเข้าขวาได้ไม่ได้โอ้ ยังไม่ได้ครับอาจารย์ลี่ครับแต่บอลยังเก็บได้อยู่ครับนี่ในจังหวะนี้ครับน้องกระทิงตีบอลมาทางด้านซ้ายแล้วจังหวะนี้ก็ฟาวล์ขอโทษเพื่อนด้วยครับขอบคุณมากฮะ
ยิงเลยไปยิงเลย
เอาเรือมันทั้งสองสนามครับนี่โอ้โหดูครับไล่กฤษดาครับนี่บายซอแบมยังไม่ผ่านบอลตัดได้ในแดนกลางมาที่ผู้เล่นหมายเลข44ตีบอลมาทางซ้ายแล้วก็ โดนจิ้มบอลออกไปฮะ บอลถึงผู้รักษาประตูครับในสนามที่2ครับผมก็จะบรรยายสลับกันไปครับในจังหวะนี้ฮะ โอ้รู้สึกว่ามันทั้งสองสนามครับผมไม่อยากจะพลาดทั้งสองสนามเลยครับนี่เอาละครับ มาดูลูกฟรีคิกครับในสนามที่1แล้วยิงลูกนี้โอ้เซฟได้ โอ้ผู้รักษาประตู โอ้ยนั่นจะต้องครับดีเหลือเกินครับแม่ ตัดบอลออกไปลูกนี้ครับเอาแล้วครับมาแล้วครับเป็นลูกทุ่มในจังหวะนี้ ลูก ทุ่มยาวทุ่มไกลมาโคกแล้วบอลสวนได้แล้วครับที่เจ้าเมฆมาแล้วเจ้าเมฆควบมาแล้วจี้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 ให้มาที่เจ้าท็อปได้ไม่ได้โอ้ ก่อนจะถึงครับกับพี่ตันนะ แต่มันจบยังไม่ได้ครับ
สวยสวยสวยได้อยู่
อันนี้ก็ขอบอลด้วยนะ
ไม่พลาดแล้ว
แล้วบอลทุ่มมาเข้ากับพิตันทีมให้มาที่ผู้เล่นหมายเลข22อย่างนั้นเจ้ามาด ได้ไม่ได้ ยังไม่ได้ครับบอลออกหลังไปฮะ บอลตั้งแต่จะเคลียร์ประตูครับคะแนนทีมงานของหนองกระทิง FC เอาเลยตีบอลใหม่ครับนี่ ที่ผู้เล่นหมายเลข4ครับคะแนนเจ้าบอส แล้วให้มา แล้วยัดข้ามไปเลยลูกนี้ครับยังไม่ผ่านครับ แล้วก็ผู้ตัดสิน เปิดการแข่งขันครับ